สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการทนายหน้าใสครับทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมนะครับ ทางช่อง Komchadluek tv นะครับ
ครับ
เป็นประจำนะครับทุกวันเวลาบ่าย2โมงถึงบ่าย3โมงนะครับกับผมอาจารย์ไมค์สิงหพลพลสิงห์ครับ
ครับ ครับผมอาจารย์ตู่จิตวัฒน์ทองนวลครับ
ครับ ก็เป็นปกตินะครับ ก็ในช่วงแรกเนี่ยตั้งแต่ประมาณบ่าย2โมงนะครับถึงบ่าย2โมง20นาทีนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการที่นำประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ ข่าว และนำมาวิเคราะห์ในข้อกฎหมายนะครับ
อ่า ครับ
วันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด
อ่า
3 ข่าว
อ่า
แล้วก็ในช่วงที่
ครับ
2 ตั้งแต่ประมาณบ่าย2โมง20นาทีเนี่ยก็ท่านผู้ชมสามารถโทรมาปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายได้แบบฟรีๆนะครับ
สำหรับเบอร์ที่ท่านจะโทรมาปรึกษานะฮะก็คือเบอร์ 023383837 ถึง 9 นะฮะหรือที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอทีวีณขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับเตรียมไว้ได้เลยนะฮะถ้าท่านใดมีปัญหาสงสัยข้อกฎหมายยังไงเชิญนะฮะครับผม
ครับคราวนี้วันนี้มาดูในข่าวก่อนครับมีด้วยกัน3ข่าวนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องแรกก็คือกรณีที่มีการคุมเข้มนะครับในการใช้แรงงานเด็กนะครับ
อืมครับ
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จัดอันดับประเทศเราเนี่ยดีขึ้นในการแก้ปัญหาเรื่องการใช้แรงงานเด็กเดี๋ยวก็จะมาวิเคราะห์ข้อกฎหมายตรงให้ฟังนะครับ
ครับ ครับ
ในกรณีที่2เนี่ยมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับร้องกับคุณปวีณากรณีลูกสาวตายปริศนานั่นเองนะครับเนื่องจากรู้จักผู้ชายคนหนึ่งทาง Facebook นั่นเอง
ครับ
นะครับและข่าวสุดท้ายครับเป็นกรณีที่เป็นการที่มีการแชร์คลิปกันค่อนข้างโด่งดังในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
ครับเกี่ยวกับรถเมล์นะฮะที่ให้บริการอย่างไม่สุภาพเรียบร้อยกับผู้โดยสาร
ก็คือในกรณีรถเมล์สาย8นั่นเองนะครับ
อ่าครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง
มีการต่อว่าผู้โดยสารแล้วก็มีการไล่ผู้โดยสารลงนั่นเอง
ครับ
นะครับมาดูที่ข่าวแรกก่อนครับ
ครับ
ข่าวแรกเนี่ยคือเป็นกรณีที่รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับหรือกสรกระทรวงแรงงานนะครับกล่าวถึงที่กรณีของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รายงานเกี่ยวกับปัญหาและการปราบปรามการใช้แรงงานเด็กในกรณีที่143ประเทศทั่วโลกเนี่ยมีการแบบชื่นชมประเทศเรานะครับว่า
ครับ ใช่ครับ
มีความคืบหน้ามีการแก้ปัญหาที่ชัดเจน ในกรณีที่แก้ปัญหาการใช้แรงงานเด็กนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับถึงเดือนกันยายนปีนี้เนี่ยพบว่ามีการใช้แรงงานเด็กที่แบบ มีการลดลงครับมีการปราบปรามที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นสถานประกอบการ4แห่งเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มนะครับก็เพราะว่ามีการใช้เด็กอายุต่ำกว่า15
ครับ ครับ
ปีเนี่ยมีทั้งหมด24 คนเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายนะฮะเพราะว่าตามกฎหมายแรงงานเนี่ยนายจ้างห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า15เป็นลูกจ้างโดยเด็ดขาดนะฮะอันนี้เป็นไม่ว่าจะเป็นการประกอบการกิจการใดก็ตามนะครับอันนี้เป็นข้อกฎหมาย
เป็นการผิดกฎหมาย ใช่ ครับ อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรา
ครับ
44 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
ปีพุทธศักราช 2541 นะครับก็คือบอกว่าห้ามนายจ้างจ้างเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีเป็นลูกจ้าง ซึ่งถ้าเกิดกระทำการไปแล้วเนี่ยจะเป็นการเป็นความผิดตามกฎหมายอาญานั่นเองนะครับมีโทษตามมาตรา
ครับ
144 คือจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ท่านใดที่เป็นนายจ้างนี่ต้องระวังนะฮะห้ามจ้างเด็กเป็นลูกจ้างนะครับครับผมครับ
นะครับ ครับ เนี่ยในกรณีนี้นะครับทางรองอธิบดีของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยครับก็ได้ประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ประสานงานไปยังกรมประมงนะครับไปยังกองทัพเรือเนี่ยให้ช่วยตรวจสอบการใช้แรงงานเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปี คือทั้งบนเรือประมงนะครับทั้งบริเวณชายฝั่งไปยังจังหวัดต่างๆที่แบบติดเกี่ยวกับริมทะเลนะครับที่มีการ
อืม ครับ
ประกอบกิจการประมงนั่นเองนะครับขอความร่วมมือมาก็คืออยากจะบังคับใช้กฎหมายตรงนี้ให้มันเคร่งครัดครับเพื่อที่ว่าเผื่อปีหน้าเนี่ยมีการ
ครับ
รายงานสภาพปัญหาพวกนี้ทางประเทศเราจะได้มีลำดับที่ดีขึ้นนะครับแต่ใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับคำชมเชยจากหลายๆประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยจะอันดับเราดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นข่าวแรก
มีลำดับที่ดีขึ้น ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองเด็กนะฮะจริงๆเด็กก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎอนุสัญญาเรื่องสิทธิเด็กด้วยตาม ต่างประเทศก็มีให้การคุ้มครองไว้นะครับคราวนี้มาดูข่าวที่2นะฮะก็เป็นเรื่องที่มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีนะฮะอาจจะเป็นชื่อสมมุตินะฮะคุณกันธิกานะครับก็ได้มาร้องเรียนกับนางปวีณาหงสกุลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็ในฐานะที่เป็นประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลด้วยนะครับโดยร้องเรียนว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยนะครับก็คือว่าชื่อนางสาวบีแล้วกันน้องบีนะครับนามสมมุติ
ครับ เป็นนามสมมุตินะครับ
อายุ17ปีนะครับก็ เป็นนักเรียนชั้นม.6 นะอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็ได้หายไปจากบ้านเนื่องจากได้ติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ใน Facebook นะซึ่งใน Facebook ใช้ชื่อว่านายณนะครับแล้วก็
นะ ครับ
หายไปจากบ้านเนื่องจากถูกฝ่ายชายเนี่ยนะครับติดต่อทาง Facebook นะพูดจาหว่านล้อมหรือเกลี้ยกล่อมให้ออกมาพบหรือว่า
หวานล้อม ใช่ให้พบ
หลอกลวงออกมาแล้วก็จะได้แบบพาไปพบที่บ้านนะครับก็น้องบีก็หลงเชื่อแล้วก็ตามไปยินยอมตามไป
ใช่ ใน Facebook ครับอาจารย์ตู่เขาบอกว่ามีการคือพูดจริงๆเปลี่ยนรูปภาพครับเอาแบบภาพหน้าตาดีๆมาใช้ครับแล้วก็บอกว่าตนเนี่ยทำงานที่ต่างประเทศมีเงินเดือนเยอะครับเดือน
เอารูปแบบหน้าตาดีๆครับ
40,000 ถึง 50,000 บาท
แล้วก็
นานๆครั้งเนี่ยจะได้กลับมาประเทศไทยสักครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หว่านล้อมครับชวนว่าให้ออกมาพบเพื่อจะได้ไปพบ
ให้ออกมาพบ
พ่อแม่หรือญาติพี่น้องของฝ่ายชายนั่นเองนะครับ
เขาบอกว่ามีเงินเดือนเนี่ย คุยกันใน Facebook ว่ามีเงินเดือนถึง 4-5 หมื่นต่อเดือนนะครับสามารถจะพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือให้ใช้นะครับน้องๆก็น้องบีก็หลงเชื่อนะครับตามไปนะคราวนี้ก็คือ เหตุการณ์มันยิ่งกว่านั้นก็คือปรากฏว่าก็ หลังจากนั้นวันที่ 4 ตุลานะครับทางแม่ก็ได้รับแจ้งจากทางบ้านของฝ่ายชายที่หลอกไปเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าน้องบีได้เสียชีวิตอย่างปริศนา
ครับ
นะครับในสภาพที่นอนอยู่บนที่นอนนะครับใส่เสื้อผ้ากางเกงขาสั้นนะครับ
ครับ
คราวนี้ก็ เลยมาร้องเรียนว่าเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการฆาตกรรมแล้วก็
ครับ
ตำรวจก็ยัง สรุปผลคดีไม่ได้เพราะต้องส่งไปชันสูตรก่อนว่าเสียชีวิตเพราะเหตุใดนะครับตามกฎหมายนะ
ใช่ครับ ใช่ ก็คือพอไปพบเนี่ยก็ไปพบน้องบีเนี่ยก็คือเสียชีวิตอยู่บนเตียงของผู้ชายคนเนี้ย
ครับ ครับ
ที่ชื่อว่านายณเนี่ยครับปรากฏว่าพอเข้าไปพบจริงๆก็เจอว่าคนนี้เป็นชื่อนายมานะแต่พอดียังไม่ทราบนามสกุลนะครับอายุประมาณ52ปีนะครับ
จริง ก็เป็นรปภ.
ทำอาชีพรปภ.ในบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับโดยที่จะกลับไปจังหวัดชลบุรีในสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับปรากฏว่าพอไปพบในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเจอน้องบีเนี่ยเสียชีวิตส่วนนายมานะนี่ก็ดื่ม
ครับ ครับ
น้ำยาล้างห้องน้ำครับ
เหรอครับ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลยังทำการสอบสวน
ครับไม่ได้ตำรวจก็ยังสอบสวนไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะในเรื่องนี้เบื้องต้นนะฮะก็คือตอนนี้เป็นข่าวที่ต้องระวังภัยท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะที่มีบุตรหลานในการใช้
ไม่ได้ นะครับ
พวกคอมพิวเตอร์ Facebook นี้บ่อยๆเลยนะครับ
ครับ
ประเด็นข้อกฎหมายก็คือในเรื่องของการหลอกลวง ผู้อื่นเนี่ยเด็กอย่างเงี้ยครับไปเพื่อการอนาจารหรือไปโดยเหตุไม่สมควรมันมีข้อกฎหมายอยู่2ข้อนะครับซึ่งมีประโยชน์กับท่านผู้ชมมากนะครับถ้ายังไงถ้าเจอคดีแบบนี้นะครับประเด็นแรกสำหรับตัวเด็กเนี่ยนะครับมีความผิดง่ายต่อตัวเด็กก็คือมีการตามกฎหมายบอกว่าผู้ใดเนี่ยพาบุคคลที่อายุเกิน15แต่ไม่ถึง18ไปนะครับเพื่อการอนาจารอันนี้ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่นะครับ
ครับ
มีความผิดฐานพาไปเพื่อการอนาจารเลยเบื้องต้นนะครับ
อืมครับ
ก็คือจำคุกไม่เกิน5ปีนะปรับไม่เกิน 10,000 บาทอันนี้เป็นข้อกฎหมายแรกเลยพาไปเพื่อการอนาจารนะครับ
ครับ
ความอนาจารก็คือการพาไปเพื่อมีจุดมุ่งหมายในทางเพศอย่างเงี้ยนะครับตามกฎหมายถือว่ามีความผิดต่อตัวเด็กนะครับความผิดฐานที่2นะครับการกระทำอันเดียวจะเป็นความผิดกฎหมายตั้งหลายมาตราหรือหลายบทนะครับ
ใช่ ครับ
ฐานที่2คือเป็นเรื่องความผิดต่อผู้ปกครองเด็กครับก็คือเป็นเรื่องความผิดที่เขาเรียกว่าพรากผู้เยาว์นะพรากผู้เยาว์ก็คือเป็นการที่พาผู้เยาว์หรือบุตรของคนอื่นเนี่ยไป โดยปราศจากเหตุอันสมควรนะครับซึ่งตามกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าถ้าเป็นการพรากเด็กอายุเกินกว่า15แต่ไม่เกิน18เนี่ยนะครับไปอันนี้เป็นความผิดต่อพ่อแม่เขา
ครับ
นะฮะซึ่งกฎหมายก็เอาโทษเช่นเดียวกันถือว่าพ่อแม่เป็นผู้เสียหายนะครับจำคุก2ปีนะปรับไม่เกิน 4,000 ถึง 20,000 บาทนะครับจำคุก2ปีถึง10ปีเลย
ครับ อืมครับ
นะ เบื้องต้นเนี่ยโดน2ฐานและพาไปเพื่อการอนาจารกับฐานพรากผู้เยาว์
พรากผู้เยาว์
นะครับยิ่งถ้ามีการตายเกิดขึ้นก็ต้องมีการดำเนินคดีว่ามีการฆ่ากัน
นะครับ ใช่
หรือไม่นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นการฆ่าแบบนี้ก็อาจจะเป็นการฆ่าผู้อื่นถ้าเกิดว่า เจตนาตั้งแต่แรกแล้วว่าจะฆ่าก็เป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนนั่นเองนะครับโทษก็จะหนักเพิ่มมากขึ้นเลย
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ไม่คำนึงว่าเด็กจะเต็มใจตามไปด้วยหรือหลงเชื่อนะฮะอันนี้ก็คือเป็นความผิดที่กฎหมายกำหนดไว้ครับผม
ครับ ครับ คราวนี้มีอีกข่าวนะครับคราวนี้เป็นข่าวดังเลยอาจารย์ตู่
ครับ
ที่ว่าแชร์กันใน Facebook นะครับในโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้เยอะแยะเลย
เขาบอกมีสายรถเมล์สายหนึ่งที่รับการจัดลำดับของผู้ใช้บริการทาง Facebook คือใน Facebook เนี่ยจะมีการโหวตอะไรกันหลายๆอย่างเขาบอกว่า
ครับ
สาย8นะฮะเป็นสายที่ ครองตำแหน่งรถเมล์ที่
ความจริงเป็นเลขที่ดีนะอาจารย์ตู่นะเลข 8นะเป็นเลขสวยมาก
เป็นเลขสวยมากเลยนะครับเขาบอกว่า
แต่ปรากฏว่าพอมีการโหวตกันเนี่ยกลายเป็นว่า
เป็นตำแหน่งรถเมล์บริการยอดแย่นะฮะ
ยอดแย่ที่สุดเลยนะครับ
ทำให้รัฐมนตรีท่านสิทธิชา ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยนะครับไปนั่งมาหลายครั้งแล้ว
ท่านชัชชาติ สิทธิพันธ์ ครับ
นะครับ
ผมชอบมากเลยครับท่านรัฐมนตรีท่านนี้นะ
นะ ครับ
ผมว่าท่านถึงลูกถึงคนลงพื้นที่ดีมากๆเลยนะครับและเคสนี้เป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับก็มีการคลิปที่เผยแพร่ไปนะครับก็คือเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ เป็นลักษณะที่ว่าผู้หญิงคนนี้นะก็ไปเรียกยืนรอรถเมล์ที่ป้ายนะครับปรากฏว่าก็มีสัมภาระเยอะนะรถเมล์มาจอดอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ ขนสัมภาระหมดอะหยิบกล่องอะไรหลายๆอย่างขึ้นรถเมล์ไม่ทันรถเมล์ออกตัวไปก่อนแล้วนะครับ
ครับ แสดงว่าคือเป็นเคสที่ว่าโบกรถเมล์ใช่ไหมครับปรากฏว่ามีของเยอะก็เลยต้องปกติคือต้องค่อยๆที่ทยอยขนขึ้นไป
ครับ ของเยอะ ก็ต้อง ทยอยขึ้นไป รถเมล์ก็รีบนะฮะ
รถเมล์ก็รีบก็เลยออกเลย
ออกไป คราวนี้พอออกไปนิดนึงนะก็ติดไฟแดงผู้หญิงคนนี้ ก็ไล่วิ่งไล่ขึ้นไปขึ้นทันนะครับ
ก็เลยขึ้นได้ทัน พอรถติดไฟแดง
คราวนี้ก็เกิดการต่อว่ากัน
พอขึ้นไปแล้วเป็นไงอาจารย์ตู่
นะครับในภาพในคลิปก็เกิดการต่อว่ากันว่าเอ๊ะทำไมไม่รอทำไมถึงแค่นี้ทำไมไม่รอแล้วก็จะร้องเรียนถึงขั้นจะร้องเรียน
ครับ
กระเป๋ารถเมล์กับคนขับก็ประสานเสียงเดียวกันเลยว่า ไปร้องเรียนเชิญเลย แล้วก็เชิญลงไปด้วย
อืม ครับ
อันนี้เป็นการ ไล่ผู้โดยสารลง
ครับ
แล้วก็บอกเชิญไปร้องเรียนได้เลยนะครับ แล้วก็
เอาที่แสดงว่าแล้วมีใครที่เป็นคนถ่ายไว้ได้อาจารย์ตู่นี้
น่าจะเป็นคนในรถหรือยังไงเนี่ยนะครับ
เป็นพลเมืองดีอ๋อครับ ครับ
ก็มีคลิปที่เกิดขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ถูกเผยแพร่กันในโซเชียลเน็ตเวิร์กในโลกออนไลน์นะครับ
ครับ
มีคนเอาคลิปเนี่ยไปแชร์ใน Facebook ของท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วย
ครับ
นะครับท่านชัชชาติก็คอมเมนต์มานะท่านเร็วมากนะก็บอกว่าเรื่องรถเมล์สาย8เนี่ยผมได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยจะสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วจะรายงานโดยด่วน
อืมครับ
นะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงรวมถึงมีการกวดขันระเบียบวินัยกันของรถสาธารณะนะครับ
ครับ
ว่ายังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะ รายงานผลนะครับ
ครับ
ในเรื่องนี้นะผมได้ค้นข้อกฎหมายนะมีนะครับข้อกฎหมายในเรื่องของ กฎหมายที่ควบคุมรถสาธารณะเนี่ยก็คือข้อกฎหมายในเรื่องของพรบ ขนส่งมวลชนนะฮะขนส่ง มวลชนนะฮะได้กำหนดไว้ว่าเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของผู้โดยสารเนี่ยนะครับ ในที่ใช้บริการรถสาธารณะเนี่ยนะครับเขาบอกว่ารถเมล์คน
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไล่ผู้โดยสารลงนะฮะหลังจากที่เขาขึ้นมานะฮะ
อืมครับ ครับ
ถ้าผู้โดยสารได้จ่ายค่าโดยสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะ ห้ามไม่ให้ ผู้โดยสารเนี่ยลงจากรถก่อนถึงจุดหมายปลายทางไม่งั้นเนี่ยทั้งคนขับรถและคนประจำรถซึ่งกฎหมายใช้คำว่าคนประจำรถหรือ
อืมครับ ครับก็คือเป่ารถเมล์นั่นเอง
กระเป๋ารถนั่นเองในบ้านเราเนี่ยมีความผิดนะฮะตามพรบขนส่งทางบกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีความผิดฐานโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท
อืมครับก็ปรับเยอะเหมือนกัน
และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยการไล่ผู้โดยสารลงแต่ข้อแม้คือถ้าเขาจ่ายค่าโดยสารแล้วนะครับ
ครับถ้าเกิดเคสนี้ยังไม่เก็บค่าโดยสารเขาครับอาจารย์ตู่
อันนี้ก็ยังไม่เข้าองค์ประกอบที่กฎหมายเขียน
ครับ
นะเพราะกฎหมายเขาเขียนว่าต้องถ้าผู้โดยสารได้จ่ายค่าโดยสารตามอัตราที่กฎหมายกำหนดแล้วห้ามไม่ให้ เนี่ยกระเป๋ารถและคนขับรถเนี่ยปฏิเสธหรือไล่ผู้โดยสารลง
แล้วเรามีสิทธิ์ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารไหม
อันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์อีกข้อหนึ่งยังเขียนไว้เลยนะฮะว่ารถเมล์เนี่ยต้องหยุดให้บริการตามจุดที่กำหนดไว้
อืม ครับ ครับ
ให้ตรงนะฮะ
ให้ตรงกับป้ายรถเมล์
ถ้าหยุดไม่ตรงหรือแบบว่า ไม่รับ เลยป้ายอย่างเงี้ยครับคือข้ามป้ายไปบริเวณที่หยุดนะฮะก็ผิดอีกครับ
ครับ ครับ ใช่เนี่ยคือเจอเป็นประจำเลยอาจารย์ตู่
นะ ครับผม
คือบางครั้งเนี่ยคือไม่หยุดตรงป้าย
ไม่หยุดตรงป้ายก็ผิด
หรือไม่บางป้ายไม่หยุด
ก็ไม่หยุดรับผู้โดยสาร
อ่า ไม่ใช่บางทีไม่หยุดส่งด้วยนะ
ไม่หยุดส่งด้วยผิดหมด
ใช่ผมเคยเจอนะครับแบบ ถึงป้ายรถเมล์ตรงนี้ครับแต่เป็นป้ายที่คนไม่ค่อยลงกันคราวนี้พอกดตืดเนี่ย บอกให้ลงตรงเนี้ยบอกจะลงตรงนี้เขาไม่ลงทั้งที่มีเขาไม่ยอมจอดให้ลงทั้งที่มีป้ายนะอาจารย์โตอันนี้มีความผิดไหม
มีครับตามที่กฎหมายพรบขนส่งทางบกเนี่ยนะฮะกำหนดว่าจริงๆแล้วในการประกอบกิจการเดินรถเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของรถ
อืมครับ ครับ ครับ
นะเขาเรียกว่า ผู้รับอนุญาตประกอบกิจการ
อย่างเช่นที่เป็นบริษัทเอกชนถูกไหม
เนี่ยครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น เจ้าของรถกับอีกคนนึงก็คือที่กฎหมายเขียนไว้ก็คือคนขับรถและพนักงานประจำรถ
ครับ ครับ
นะฮะก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดนะฮะ
ครับ
ไม่สามารถไล่ผู้โดยสารลงได้ครับเป็นความผิดกฎหมายนะครับเป็นความผิดตามกฎหมายด้วย
ครับ
นะครับพรบขนส่งทางบกนะครับ
อืมโอเคก็เป็นที่
อันนี้ก็เตือนไว้นะฮะ
ไขข้อข้องใจตรงนี้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็มีผมว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นวันหนึ่งวันหนึ่งไม่น้อยนะไม่ว่าจะเป็นกรณีโบกแล้วไม่รับกดแล้วไม่ให้ลงนะจอดไม่ตรงป้าย
ครับมีกฎหมายเขียน ครับ ครับ พวกนี้ครับ
หรือบริการไม่ดีนะมันมีเยอะอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็โทรไปตามเบอร์ที่เขาติดไว้ท้ายรถนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมว่ากฎหมายมันมีอยู่แต่เรื่องการบังคับใช้ม
มันไม่มีหน่วยงานที่มารับผิดชอบจริงๆ
ันไม่ค่อยได้ผลน่ะ อืม
กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็มีอำนาจในการลงโทษเช่น ระงับใช้ใบอนุญาตไม่ให้ต่อเงี้ย
ครับ
รถเมล์สายไหนขับเกิดอุบัติเหตุบ่อยเกิดผลเสียหายต่อทรัพย์สินชีวิตร่างกายผู้อื่นบ่อยๆ
ครับ เนี่ยแต่พอเรื่องนี้นะพอเราบอกว่ามันเป็นหน้าที่หน่วยงานของกรมการขนส่งทางบกนะ
นะ ครับ
เจ้าที่ของเขาก็มีน้อยอีกอะในการที่จะมาตรวจตรามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ไม่ใช่เฉพาะกรณีรถโดยสารหรือรถเมล์อย่างนี้นะครับยังมีกรณีรถตู้อีกไม่ว่าจะ
อืม
เขาเรียกว่า รถตู้ผีอะที่ไม่
ที่ไม่ได้จดทะเบียนให้ถูกต้อง
จดทะเบียนให้ถูกต้องว่าเป็นรถสาธารณะที่ไม่ใช่เป็นป้ายเหลืองนะครับที่วิ่งทับเส้นทางบ้างโดยผู้มีอิทธิพลบ้าง
ครับ
วันนี้เขาก็มีการเหมือนกับมีการประชุมกันนะว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่พอมีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยปัญหาของกรมการขนส่งทางบกที่แจ้งมาเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่ว่าเขามีเจ้าหน้าที่น้อย
ครับ ครับ ครับ
ในการที่เหมือนกับว่าจะบังคับใช้กฎหมายเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกัน
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากพูดนะฮะกฎหมายยังเขียนไว้ด้วยว่าผู้ที่เป็นพนักงานประจำรถหรือกระเป๋ารถเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือต้องแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย
ครับ
ตามเครื่องแบบที่กำหนดในกฎกระทรวง
อืม
ถูกไหมครับสองต้องไม่แสดงกริยาหรือถ้อยคำที่เป็นการเสียดสีดูหมิ่นก้าวร้าว หรือรังแกรบกวนหรือหยาบหยามกฎหมายใช้คำว่าหยาบหยามผู้หนึ่งผู้ใด หรือแสดงกริยาวาจาหรือส่งเสียงดังด้วยประการใดประการหนึ่งในลักษณะที่ไม่สมควรและสุภาพและไม่สุภาพ
อืม
นะครับเขียนไว้ชัดเจน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะใช้วาจา ต่อว่าผู้โดยสารก็ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำรถนะฮะตามกฎหมายเรียกนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องไม่เสพสุราของมึนเมาอย่างอื่นอันนี้กฎหมายกำหนดไว้3ข้อเลยที่ต้องมีนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องที่ผมแจ้งไว้ก็คือเรื่องต้อง ห้ามไล่ผู้โดยสารลงก่อนถึงจุดหมายถ้าเขาได้ชำระค่าโดยสารในถูกต้องแล้วนะฮะ
ใช่ นะครับ ครับ
แต่ถ้าสมมติเราขึ้นรถ สายผิดรถเมล์ผิดเนี่ยเราลงได้
ครับ
แบบนี้ไม่ผิดนะครับ
ครับ โอเคก็จบในประเด็นนี้ไปนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับมีปัญหาที่จะปรึกษาข้อกฎหมายกับทางทีมทนายหน้าใสนะครับก็สามารถโทรมาสอบถาม
ครับ ครับ ครับ